สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Monster Hunter World นะครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี พิเศษนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากเกม Green Hell ของเราคลิปมันยังทำไม่เสร็จเนาะท่านผู้ชมยังไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ ผมก็เลยยังไม่ได้ตัดลงเนาะ ซึ่งก่อนอื่นก็วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นวันคล้ายวันปีใหม่ Thai เนาะวันยังไงวันนี้ก็กราบสวัสดีวันปีใหม่ Thai ด้วยนะท่านผู้ชมยังไงก็ขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็เข้าเกมไปลุยกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม ซึ่งผมขอบอกท่านผู้ชมไว้เลยนะครับว่าไอ้เจ้า Kirin นี่เป็นอีกหนึ่ง monster ที่ผมโคตรจะปวดหัวมากเลยตอนสู้กับมันใหม่ๆนะท่านผู้ชม ผมไม่เคยแบบว่าใช้อาอาวุธไอ้ระยะประชิดนี่สู้มันชนะเลยนะท่านผู้ชม ผมต้องเปลี่ยนไปใช้ปืนอ่ะถึงจะชนะมันเมื่อก่อนอ่ะ ซึ่งใน อี พี นี้ผมก็จะลองมาใช้ตัวดาบใหญ่ดูนะครับ บวกเซตก็จะใส่เซตชุดนี้นะครับ ซึ่งผมจะเปลี่ยนจากไอตัวกางเกง ไอตัวเอาผมจะเอาไอตัวถุงมือ windproof ออกนะครับ กับไอกระโปรงเขาเรียกกระโปรงว่าอะไรผมไม่แน่ใจนะเออผมเอาออกเปลี่ยนมาเป็นเพิ่ม Attack Boost แทนนะท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้า Kirin มันไม่มีปีกมันบินไม่ได้นะท่านผู้ชมมันก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ ผมก็เลยเน้นมาเพิ่ม Attack แทนเนาะโอเคเดี๋ยวกินกินอาหารอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมโอเคไปลุยกันเลยครับท่านผู้ชมโคตรตื่นเต้นไปอีกหนึ่งหนึ่ง monster ที่ผมแม่งโคตรปวดหัวเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสู้ได้ไหมเนาะท่านผู้ชม โอ้ชิบหายแล้วท่านผู้ชมมาถึงก็เจอเลย มันไม่กะให้ไปโผล่ที่แคมป์ให้เราตั้งหลักก่อนเลยเหรอวะเนี่ยไอ้เย็ดเคไม่เงยพามาถึงก็เจอเลย ไม่เป็นไรใจเย็นไว้ครับท่านผู้ชม เราไม่รีบ เราแวะขุดก่อน <laughs> เราสายชิวแล้วเพราะพวกพวกไอ้ไอ้เจ้า Kirin นี่ถ้าเราไม่ไปตีมันมันก็ไม่ไม่มาจู่จู่โจมแล้วท่านผู้ชม เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็น monster Elder Dragon อีกตัวหนึ่งที่มันค่อนข้างจะยิงในศักดิ์ศรีนะท่านผู้ชม มันไม่สนใจพวกสิ่งชีวิตที่อ่อนแออะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ซึ่งเขามองเราว่าเราอ่อนแอเขาเลยไม่สนใจเรา แต่วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันครับท่านผู้ชมว่าเราไม่ได้อ่อนแออย่างที่พวกมันคิด โอเค เดี๋ยวเราเริ่มตามไปเปิดศึกกันเลยครับ โอเคเราเจอมาแล้วท่านผู้ชมเตรียมตัวเปิดตัวกันเลยท่านผู้ชม Around the world จัดครับ นี่ปลายหางไปก่อนหนึ่งดอกครับ อ่าซึ่งเจ้า Kirin นี่อ่าจุดอ่อนมันจะอยู่ที่หัวนะท่านท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเราตีที่หัวก็มีโอกาสที่ว่าตีจุดอ่อนได้ damage เพิ่มขึ้นนะท่านผู้ชม แต่เราก็ต้องระวังท่าสายฟ้ามันด้วยนะ มันจะมีท่าสายฟ้าที่ว่าเออโจมตีไปข้างหน้าเอออันนั้นค่อนค่อนข้างอันตรายตอนที่เราตีอยู่ตรงหัว กับช่วงมันมันจะมีเตะขาหลังด้วยท่านผู้ชมลองสังเกตดูเดี๋ยวถ้าเราไปตีข้างหลังมันอ่ะมันจะใช้เท้าหลังเตะเรา ซึ่งเดี๋ยวผมจะพยายาม save เล่นแบบ save save ตัวเองหน่อยเนาะท่านผู้ชมผมจะไม่พยายามตีแบบต่อเนื่องนะผมจะพยายามตีแล้วก็ฉีกออกตีแล้วก็ฉีกออกเนาะ เพราะผมก็ไม่ได้สู้กับมันนานแล้วเหมือนกันแล้วก็เมื่อก่อนก็ไม่เคยใช้อาวุธระยะประชิดแบบว่าสู้ชนะมันเลยท่านผู้ชม <laughs> ก็เลยตื่นเต้นหน่อยกับการสู้กับเจ้า Kirin เนี่ย อืมเดี๋ยวผมก็พยายาม save ตัวเองให้ถึงที่สุดเนาะ โอเคเดี๋ยวจังหวะไหนผมตีหัวได้ผมก็ตีหัวนะท่านผู้ชมแต่ว่าจังหวะไหนที่อันตรายผมก็จะไม่เข้าไปโอเคเซไปครับหนึ่งดอก ตัดหางมัน โอ้โหสายฟ้ามาแล้ว ไอ้ร่างร่างร่างธรรมดานี่ก็ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะท่านผู้ชมมันจะไปน่ากลัวร่าง Rage Mode อะร่างตอนที่มันโกรธอะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นครับจังหวะที่มันเข้า Rage Mode รูปร่างจะเป็นยังไง ซึ่งเราจะตีมันไม่เข้าด้วยเนาะท่านท่านผู้ชม ซึ่งต้องระวังครับ จังหวะ Rage Mode นี่เราก็ ตีฉากแล้วก็ตีฉากออกเรื่อยๆท่านผู้ชมตีแล้วก็ออกตีแล้วก็ออกอย่าไปตีต่อเนื่องเนาะเพราะยังไงเราก็ตีมันไม่เข้าอยู่แล้วท่านผู้ชม ตีแล้วมันกระเด้งตลอดอ่ะมันมันผิวหนังมันจะแข็งมากท่านผู้ชม โอเค เห็นไหมถ้าถ้าเราตีไม่โดนจุดอ่อนไม่โดนหัวมันจะขึ้นสีเลข damage แบบว่าธรรมดาธรรมดาท่านผู้ชมที่ว่ามันจะดูแบบว่า มองมองเทาๆหน่อยแต่ถ้าเราตีโดน critical เห็นไหมมันจะขึ้นแบบว่าสีส้มเลยท่านผู้ชมนั่นคือเราตีโดนจุดอ่อนเนาะ โอเคต้องเอาเขามันไม้ได้ครับท่านผู้ชม เห็นไหมสังเกตสังเกตเลขดูท่านผู้ชมถ้าเหมือนท่านผู้ชมอยากรู้ว่าตรงไหนเป็นจุดจุดอ่อนของ monster ตัวไหนอยู่ตรงไหนเนี่ยลองดูสังเกตดูจากเลข damage ได้ครับ ถ้ามันขึ้นสีส้มแบบว่าสดๆเข้มๆอ่ะ เออแสดงว่าตรงนั้นเป็นจุดอ่อนนะท่านผู้ชม เน้นๆไปครับสองร้อยสิบเจ็ด ขออีกดอก อีกดอก อีโอ้โหไม่ไม่โดนจุดอ่อนเสียดายโดนโดนช่วงตัวเมื่อกี้โอ้ชิบหายแล้ว โอ้ ใส่ก่อนใส่ก่อนอันตรายครับ ไอ้เหี้ยกดผิดไอ้สัตว์เอ้ยผมจะเก็บไอ้นั่นมันโอ้ไปกด E ท่านผู้ชมแม่งถอดเกราะเสียเปล่าเลย โอ้โหเวรกรรมไม่ได้เข้ามาเล่นหลายวันไงท่านผู้ชมปุ่มมันก็เลยงงๆกับไอ้กรีนกรีนกรีนเฮลหน่อยท่านผู้ชมเพราะการควบคุมอะไรมัน คนละแบบกัน <laughs> ก็เลยแบบว่ามืองงๆหน่อย ไม่เป็นไรครับเราก็ save save ไปก่อน มันเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมมันเริ่มมาแล้ว เห็นไหม เนี่ยต้องต้องระวังนะท่านผู้ชมอย่างเงี้ย เราอย่าไปวิ่งตามมันนะเดี๋ยวมันก็วิ่งกลับมาหาเราเองท่านผู้ชม เพราะยังยังไงคือมันเราวิ่งตามไปอ่ะมีโอกาสโดนสายฟ้าจากข้างหลังอ่ะเพราะว่ามันจะมีสายฟ้าตามหลังด้วยท่านผู้ชม ซึ่งเราก็ไม่ต้องตามหรอก ตามไปก็ไม่ทันมันอ่ะมันเร็ว Kirin อ่ะท่านผู้ชมมันวิ่งมาดีดอ่ะเออเอาง่ายๆมาดีด ดีดอยู่นั่นน่ะเออเห็นไหมมันวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็รอรอจังหวะมันเข้ามาแล้วก็ตีสวนไปก็ได้ท่านผู้ชม โอเคใจเย็นๆครับใจเย็นๆ ค่อยๆไปเนาะ โอเคครับผมพยายามหาจังหวะเข้าดีๆนะท่านผู้ชมจังหวะนี้เรายังอันตรายอยู่เนาะ เห็นไหม มันกำลังเหมือนคลั่งอยู่เลยตอนนี้ มันตีต่อเนื่องเลยท่านผู้ชมจังหวะเข้าตียากมาก โอ้ดูเหมือนมันจะหนีไปแล้วท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรา เตรียมตัวเพิ่มเติมก่อนท่านผู้ชม รับดาบก่อนเนาะเดี๋ยวรีบตามไปดีกว่าครับ โอเคก็ถือว่าพอพอสู้ได้อยู่ท่านผู้ชมถ้า สงสัยเมื่อก่อนผมใจร้อนด้วยแหละผมเล่นดาบยาวไงผมชอบตีมันต่อเนื่องอะแล้วก็เผลอไปโดนท่ามันแม่งโดนทีเดียวตายบ้างอะไรบ้างอะอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ก็เลยหัวร้อนเปลี่ยนไปใช้ไอ้นี่แทน ไอ้ตัวปืนแทน <laughs> แต่นี่ช่วงหลังนี่คือเราค่อนข้างจะใจเย็นละค่อยๆตีค่อยๆตี โอเคเดี๋ยวเรารีบตามไปดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะ speed คลิปหน่อยเนาะ โอ้พบร่องรอยของมอนเตอร์กลายพันธุ์ด้วยท่านผู้ชมเมื่อกี้ โอเค ถือว่าวิ่งมาไม่ไกลท่านผู้ชมแต่ตรงนี้ค่อนข้างแคบก็ต้องระวังกันหน่อยท่านผู้ชมเพราะตอนนี้มันน่าจะอยู่ red mode เนาะ เห็นไหมโอ้โหสองอันเลย อันนี้ red mode ชัวร์ๆท่านผู้ชมอย่างเงี้ย แน่นอนเลย แม่งมาเริ่มตีบ้าคลั่งแล้วท่านผู้ชมจังหวะอย่างเงี้ยต้องระวังใจร้อนไม่ได้เลยครับ มีโอกาสโดนแบบว่าทีเดียวตายอ่ะ ดูดิ ปล่อยสายฟ้ารัวๆเลย อย่าปล่อยเยอะอย่าปล่อยเยอะ อย่าปล่อยเยอะ แทก ล้มดิไม่ ไม่โดน อุ้ยเกือบไปท่านผู้ชม จังหวะเมื่อกี้เราตีต่อเนื่องกันไปนะท่านผู้ชมอันตรายอันตราย มามาวิ่งมา มา มาตีเต็มหน้าไปครับท่านผู้ชมเซไปเซไป สะใจโว้ยเหมือนได้แก้แค้นเลยท่านผู้ชมเมื่อก่อนเก็บกดกับมันเยอะมากเลย เออมาดิ ไปไหน มาดิมาดิ เออจังหวะเปิด skill สวนไปครับอือขออีกที โอ้โหมันใช้นี่ก่อน ดอกนึงดอกนึง ชิบหายโอ้โหเนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มใจร้อนท่านผู้ชมเริ่มใจร้อนพอตีได้แล้วเริ่มมันเคี้ยวไง เออแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายอีกหรอกกู ใจเย็นครับใจเย็นบอกตัวเองใจเย็น <laughs> ไม่ได้บอกใครท่านผู้ชมบอกตัวเองเนี่ยว่าใจเย็นๆครับ ตีตูดมันตีตูดมัน เอาเหี้ยแม่งแล้วมันขึ้นทำไมวะเนี่ย สัตว์เอา ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ยโอ้ยผมโคตรเบื่อเลยจังหวะอย่างงี้ แม่งเอ้ย โอ้โหดีนะมันไม่ตีเมื่อกี้ที่จริงร่วงอีกอะ ถ้าเป็นไวเวอร์เนี่ยมันขึ้นตามมาตบเลยนะผู้ชม ตี อุ้ย โดนพุ่งชนโดนพุ่งชน เพิ่มเลือดนิดหน่อยก่อนท่านผู้ชม save ไว้ save ไว้ ตอนนี้มันน่าจะออกฤทธิ์หมดแล้วนะเออผมว่าน่าจะออกฤทธิ์หมดแล้ว อุ้ย โอ้โหเนี่ยข้อเสียการที่เราตีตรงหน้ามันคือมันชอบวิ่งพุ่งใส่แต่มันก็เป็นท่าไม่ได้แรงอะไรครับไม่น่ากลัวโอเคขึ้นหลังได้ ล้มแน่มึง เตรียมตัวเตรียมตัวโดนเน้นๆครับ จัดไป ต้องล้มต้องล้มให้ได้ท่านผู้ชมเราจะเราจะไม่โดนดีดออกครับเราต้องสู้ต้องล้มมันให้ได้ ใจเย็นใจเย็นจะไม่ยอมโดนดีดตกหลังม้าแน่นอน ไปล่วงดิล่วงดิชาร์จดิชาร์จเรียบร้อยเตรียมตัวนอนครับ เน้นเน้นครับเน้นเน้น โอ้ขอเต็มเต็มครับชาร์จสองละครั้ง ชาร์จสอง โดนไหม ไอ้เหี้ยว้าวไอ้สัตว์เอ้ยโอ้ย โอ้ยแต่มันหนีแล้วท่านผู้ชม โอเคดูเหมือนจะเจ็บใช้ได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรารีบตามไปดีกว่ายังคมขาวอยู่ยัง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 พอจะฟันได้มั้ง เออเดี๋ยวรับรับไว้ก่อนก็ดีเหมือนกัน โอเคไปครับตาม โอเคครับท่านผู้ชมออกมาเมปโล่งๆกว้างๆนี้คืออุ่นใจหน่อยท่านผู้ชม มีที่หลบที่สู้เยอะ พออยู่ที่แคบๆนี่แม่งกดดัน อุ๊ย นี่ไงโดนท่าถีบหลังแล้วท่านผู้ชมมาดีกะโหลก ประมาทไม่ได้ครับตีตูดนี่ประมาทไม่ได้ไม่ใช่ว่าตีตูดจะปลอดภัยนะท่านผู้ชมเผลอๆครั้งหน้าปลอดภัยกว่าอีกถ้าเรารู้จังหวะการปล่อยสายฟ้าของมันน่ะเออ เออโดนอีกแล้วเฮ้ยเอ้ย โอ้ยติดมึนด้วยชิบหายแล้วโอ้โห โอ้โหเกือบไปแม่งโอ้โหโอ้โหมันบ้าเลยท่านผู้ชมมันบ้าแล้ว โอ้ใส่เกราะก่อนเลยอันดับแรกเอ้ยเหี้ยเอ้ยรัวๆเลยท่านผู้ชมตอนนี้ มันบ้าแล้วน่าจะเจ็บหนักอยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเพิ่มเลือดก่อน อย่างน้อยตอนนี้ก็อุ่นใจเรามีเกราะอยู่ท่านผู้ชม โอ้แน่นอนนี่แหละเลดโหมดท่านผู้ชมดูดิตีแบบบ้าคลั่งเลยอีเรียบร้อยนอน สัตว์เรียบร้อยเป็นไงเสร็จกูมึงเสร็จกู ดูโดนอีกดอกนึงเต็มเต็มขอเต็ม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  เต็มเต็ม โอ้โหก็สะใจท่านผู้ชม ขอเน้นๆเลย เออเจ็บอะดิเจ็บอะดิ เออโกรธใหญ่เลย Kirin โกรธใหญ่เลยท่านผู้ชม โอเคมันน่าจะกลับสู่ร่างธรรมดาแล้วเนาะ มาดิ ถ้าซูเปอร์แมนก็ใช้ได้มีประโยชน์ท่านผู้ชม ดูเหมือนจะเจ็บหนักท่านผู้ชมเป๋แล้วเป๋แล้วหนีแล้วท่านผู้ชมยิงยิง แหมง ตามครับตาม ด่วนด่วน เราจะต่อจอติดเลยท่านผู้ชมเห็นไหมขึ้นกะโหลกแล้วเจ็บหนักครับท่านผู้ชมจะตายแล้ว เตรียมตัวปิดเกมครับ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน หนีไม่รอดหรอก หนีไปก็ไม่รอด ไอ้ม้าจอมป่วนไอ้ม้าดีด ไอ้ล่วงอีกครับท่านผู้ชมชิบหายแล้วมึงเอาดิเอาดิ ขอเน้นๆขอเน้นๆเขาแตกไปครับท่านผู้ชม โอ้โหไม่ถึง เป็นไงล่ะมึงเขาแตกแล้ว อุ้ยไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหเกือบไปท่านผู้ชม เกือบไปเกือบไป เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อีดีดดีดดีดอะดีดีดเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอมันเดี๋ยวเจอ ว้งเป๋แล้วเป๋แล้วหนีแล้วกอดักดอกนี่อีตีตูดมัน ไม่นานน่าจะปิดเกมได้ท่านผู้ชม เก็บดราก้อนพอตไปก่อน โอเค เดี๋ยวผมรีบตามไปดีกว่าครับท่านผู้ชม โอเคดูเหมือนมันจะมานอนที่รังนะท่านผู้ชมที่ที่แรกที่เราเจออ่ะอ่า เดี๋ยวผมจะหาจังหวะตีชาร์จสองนะท่านผู้ชมมันจะแรงกว่า ได้ไหมไม่รู้ไม่ไม่รู้ระยะนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะถึงไหมนะตอนชาร์จสองอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน น่าจะไม่ถึงโอเคไม่ถึงขอมาอีกทีเนาะ คือถ้าชาร์จสองย่อเราฟาดสองครั้งอ่ะทีที่สองคือมันจะแรงมากนะท่านผู้ชม damage คือเยอะกว่า damage ชาร์จปกติเยอะมาก สองเท่าได้มั้งถ้าผมเดาไม่ผิดอ่ะ ตีเต็มเต็มครับเจ็ดร้อยกว่าเป็นไงเป็นไงเจ็บเจ็บ เจ็บไปดิเจ็บไปดิ ตื่นมาก็ดีดเลยนะมึงอีอุ้ยเอ้ยเกือบไปเกือบไปดีหลบทัน นี่มาดีกระโดกอีกแล้วมาดีกระโหลก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนเต็มเต็ม อย่าดีดดิอย่าดีดดิ ดีดเออดีดเออ ขอเน้นๆขอเน้นๆน้ำลายใหญ่เยยน้ำลายไหลน้ำลายไหลเหนื่อยสตางค์ไม่น่าหมดอะดีมึงอะ หิวหิว นี่ไม่ได้แดกหรอกอีเต็มหน้าครับเป็นไงล่ะมึงล่วงครับเขาตก โดนไปเน้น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 ตายตายหาเลยไม่ทันได้ชาร์จสองนะไม่ชมแม่งเอ้ยไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็สะใจละเหมือนได้ล้างแค้นสมัยก่อนเลยท่านผู้ชม โคตรเร้าใจ เมื่อก่อนมันเล่นเราไว้เยอะหัวร้อนมันมาเยอะ ตอนนี้ ถือว่าได้แก้แค้นแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยววันหลังจะเอาไอ้นู่นมาสู้ดีกว่า คาตานะลองซอสแล้วท่านผู้ชม เพราะเมื่อก่อนผมเล่นลองซอสผมสู้มันไม่ได้สักครั้งเลย เออครั้งนี้พาดับแย่มาได้ลองซอสก็น่าจะได้อยู่ผมว่า โอเคเดี๋ยวเก็บวัตถุดิบก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมน่าจะมี อี พี พิเศษเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมเพราะว่าถึงเราจะ จบเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องของ ซีซั่นแรกไปแล้วก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมี quest เนื้อเรื่องอยู่นะท่านผู้ชมเพียงแต่ว่ามันก็จะไม่ใช่เป็นแบบว่าหลักๆแล้วมันจะเป็น หลังจากการ ไอหลังจากที่เราสู้กับเซโนจิวะท่านผู้ชมคือมันก็จะไม่มี cutscene อะไรอย่างนั้นแล้วไอ้หวือหวาแต่มันก็จะมีภารกิจที่ว่าเป็น quest หลักอยู่บ้างเล็กน้อยก็คือ เราจะได้เห็นถึงผลกระทบนะท่านผู้ชมผลกระทบหลังจากที่ว่า ไอตัว โซล่าเมกดารอสอ่ะตายไปมันก็จะเกิดการกลายพันธุ์ การที่เซโนจิว่าล่อ monster มาทำให้เกิดผลกระทบที่ว่าเออ monster ขัดแย้งกันแห่กันเข้ามาใน New World อะไรเงี้ยท่านผู้ชมแล้วก็มี monster แปลกๆที่ว่าเออผิดผิดเพี้ยนจากปกติไม่ว่าจะเป็น Pink Rathian Blue Rathalos ไอเอเอโซลาทารอสท่านผู้ชมเอ่อพวกนี้ก็จะเห็นเยอะมากเลย ก็เดี๋ยวรอชมกันต่อไปครับ ซึ่ง อี พี นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับซึ่งหากท่านผู้ชมมีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนแบบไหนก็คอมเมนต์มาเยอะๆครับสวัสดีครับ